สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกซีวิลนะ วันนี้ก็จะมาพูดใน อี พี ยี่สิบสี่ ว่าทำไมผมถึงมาสอบราชการในตำแหน่งของวิศวกรโยธานะ ก็ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยก็อยู่เอกชนมาก่อนนะ อืม ก็เหตุผลที่ออกมานะครับ ก็หนึ่งเลยก็คือผมอยากทำงานห้าวันต่อสัปดาห์ ผมอยากมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ ให้แบบ เออ วันหนึ่งได้พักอีกวันหนึ่งเราได้ทำสิ่งที่ชอบได้ลองทำนู่นนี่นั่นได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย เพราะว่าผมเองก็ยังอายุน้อยอ่ะ แล้วก็แบบ เออ วิศวกรโยธามันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ผมอยากจะทำขนาดนั้นนะครับ แต่งานเอกชนที่ผมทำเนี่ยมันก็ทำงานห้าวันต่อสัปดาห์นะ แล้วก็แบบ ในวันที่เราหยุดเนี่ย มัน มันเป็นการสลับกันหยุดอะ เท่ากับว่าเหมือนมันจะมีคนทำงานในวันที่เราหยุด เท่ากับ แล้วก็เหมือนพอเขามาทำงานแทนเรา เขาไม่เข้าใจตรงไหน เขาก็จะโทรมาละ <laughs> เราก็อาจจะต้องรับสาย แล้วก็มันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับมัน มันไม่พ้นกับเรื่องงานสักทีอ่ะ เออ อะไรเงี้ย เพราะว่า culture มันเป็นอย่างนั้นนะนะ ผมก็เลยอยากจะหา culture ใหม่ๆ ซึ่งแบบราชการเองเนี่ย ก็เสาร์อาทิตย์มันหยุดอยู่แล้วอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าทุกๆคนเขาก็รู้ว่าแบบ เออ มันเป็นวันหยุดอะไรเงี้ย อันนี้ผมสันนิษฐานนะ ความเป็นจริงก็อาจจะมีเหมือนกันอะไรเงี้ย อืม แต่ก็นั่นแหละ มันก็จะแบบ culture มันพอ culture มันต่างกันเงี้ย มันจะทำให้แบบ เออ ทุกคนน่าจะเข้าใจ ทุกคนหยุดพร้อมกันอ่ะ มันไม่มีใครทำงาน ก็เท่ากับว่า เออ ทุก มันก็จะไม่มีใครโทรมาหาเราวันนั้นนะ อ่า อะไรเงี้ย ผมก็คิดแบบนั้นนะ แล้วก็งานราชการเองกันก็ค่อนข้างมีความมั่นคงอ่ะ อย่างงานที่ผมทำอยู่อ่ะ มันก็ ก็ depends on ผลประกอบการอ่ะ เออ แล้วก็หลังๆมามันก็ไม่ค่อยดีหรอก อะไรเงี้ย เออ มันก็จะแบบรู้สึกไม่มั่นคงอะไรเงี้ย แต่ถ้าถ้าราชการเนี้ยเรามั่นคงแน่ๆเนี่ย แล้วก็เรื่องรวมถึงบำนาญนะ บำนาญเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างใฝ่หาเลยนะ คือ บำนาญเนี่ยมันคือเงินที่เราใช้ในตอนเกษียณเนาะ เออ ทีนี้ อืม ตอนที่เราเกษียณเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ไปได้ถึงอายุเท่าไหร่ใช่ไหม อืม แต่ว่าถ้าได้บำนาญเนี่ย คือก็ ก็ได้รับเงินเท่านี้ไปจนเรา เราจะ เราจะไม่อยู่บนโลกนี้อะไรเงี้ย มันไม่ต้องวางแผนเกษียณอะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ คือเหมือนกับว่าเราก็เก็บเงินได้เลยอะ เออ คือเหมือนกับว่าเกษียณมีคน มี อ่า เรามีเงินใช้แน่นอนอะไรเงี้ย ไม่ต้องวางแผนเหมือนเอกชนที่แบบ อย่างตอนนั้นที่ผมทำเอกชนเนี่ย ก็คือผมต้องวางแผนเกษียณนะ ก็คือแบบ ต้องคิดตั้งแต่ตอนเรียนอ่าต้องคิดตั้งแต่ตอนที่ทำงานครั้งแรกเลยแหละว่าแบบเออเนี่ยได้เงินเท่าเนี้ย ต้องเก็บไปลงทุนเท่านี้ผลผลตอบแทนเท่านี้ดอกเบี้ยทบต้นเท่านี้เพื่อที่ตอนเกษียณเราจะมีเงินเท่านี้อ่าแล้วก็ อ่าเราก็ต้องวางแผนอีกว่าอ่าก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ลงทุนในในกองทุนอ่าใน ในสินทรัพย์แบบไหนเนี่ย มันก็ต้องรู้ก่อนว่าอ่าในตอนที่เราเกษียณเราจะใช้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วจะใช้กี่ปี ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นความเสี่ยงที่แบบมันทำให้ผมปวดหัวมากเพราะว่า เอ่อ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ได้ถึงกี่ปีถูกไหม ซึ่งตอนนั้นผม average ไว้ว่าผมจะอยู่ได้อีกประมาณสักยี่สิบปีหลังเกษียณนั่นคือเกษียณหกสิบอยู่ได้ถึงแปดสิบคำถามคือแล้วถ้าแปดสิบยังไม่ยังไม่ไปล่ะ แล้วเงินมันหมดล่ะจะทำยังไงใช่ไหม มันก็จะต้องไปบริหารความเสี่ยงอีกก็แบบโอเคงั้นเงินก้อนที่เราได้มาอาจจะต้องเอาไปลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่ำแล้วก็เอ่ออาจจะ อ่านั่นแหละรอปันผลเอาปันผลเนี่ยมาใช้เป็นเงินเกษียณอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องเอาเงินก้อนออกมาใช้เกษียณอะไรเงี้ย อ่าซึ่งตรงเนี้ยมันมีความเสี่ยงหมดมันปวดหัวมันแบบเป็นเรื่องที่แบบ เออแค่คิดมันก็จะแบบเครียดละอ่า แต่ว่าข้าราชการเนี่ย สบายสบายมีเงินใช้แน่นอนแล้วก็การันตีด้วยว่า เอ่อ หลังเกษียณเนี่ยสบายนะครับแล้วก็ ค่ารักษาพยาบาลนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญคือเหมือน ในกรณีที่เราเกษียณไปแล้วเราเอกชนนะแล้ว เรามีเงินก้อนอยู่สมมติสิบล้าน แล้วป่วยจะคนแก่คนที่อายุเยอะมันก็ป่วยอยู่แล้วถูกไหมแล้วป่วยเยอะโชคร้ายเจอโรคร้ายเจอนู่นเจอนี่อย่างเงี้ยเออ มันก็ ต้องเอาเงินก้อนตรงเนี้ยมาสิมารักษาซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่ใช่ไหม เออมันก็ทำให้เงินเกษียณน้อยไปอีกอ้าวแล้วจะเอาเงินที่ไหนกินอะไรเงี้ยเออ ซึ่งจริงๆมันก็มี solution มีทางออกของมันนะนะแต่ว่า เออ ข้าราชการมันง่ายกว่าว่ะเออ มันก็แค่เออเราก็ตั้งใจทำงานที่เราได้ได้รับมาให้ดีให้เต็มที่แล้วก็ถึงตอนเกษียณเราก็ นั่นแหละได้รับผลตอบแทนจากที่เราทำงานเพื่อประเทศชาตินะ นั่นแหละตรงนี้เองก็โอ้โหอธิบายซะยาวเลยเนาะเออนั่นแหละนี่ก็คือเรื่องของบำนาญนะ เรื่องห้าวันเรื่องบำนาญนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ